อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมเพิ่งจะ Spoie กับการรีวิวไส้กรองนะครับผมไส้กรอง Xiaomi Xiaomi Pro นะก็นี่ฮะ ตัวนี้ ฟิลเตอร์ข้างนอก ใช้ตัวนี้นะ เป็นเหมือนใยผ้านะผม เอาไว้ ดูด กรองฝุ่นนะผม อันนี้ ฟิลเตอร์เก่านะ ก็จะเห็นว่ามีแกะ อาร์ เอฟ ไอ ดี เพราะว่าจะเอาไปใส่ตัว ตัวฟิลเตอร์ที่แบบลอกเลียนมานะผม คือของเทียบอะไรเอาไว้ใส่ของเทียบ นี่ของเทียบจะให้ดูของเทียบ ของเทียบที่ซื้อมาเทียบนะ ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะว่าของแท้จะซื้อของแท้ก็ได้ เพราะว่าของแท้มีน่าจะมีประสิทธิภาพดีกว่า นี่คือของเทียบนะ จะไม่มี อาร์ เอฟ ไอ ดี แต่มันจะมีบางตัวที่มี อาร์ เอฟ ไอ ดี มาให้ ก็ไปซื้อตัวนั้นก็ได้ แต่ราคาถูกกว่าหน่อยนึง แต่ อาร์ เอฟ ไอ ดี นี่มันใช้รีเซ็ตได้นะผม ไม่เป็นไรหรอก ฟิลเตอร์ก็คือฟิลเตอร์นะผม โอเค โอเค ใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะผม สำหรับใครสนใจซื้อตัวนี้นะ ส่วนของแท้ก็มีเหมือนกัน สีแต่ละสีก็ใช้ต่างกันนะผม โอเค แต่แต่ของ ของของเหมือนนี่คือต้องซื้อร้านที่ น่าดูโอเคหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าซื้อจากจีนมา มันจะมีกลิ่นนะผม โอเค ไปละ